สำหรับการแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะคะ การขุดเจาะบ่อบาดาลในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ถือเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่นายกรัฐมนตรีค่ะ ได้กำชับให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งดำเนินการเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะ ติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ การสำรวจรวมไปถึงการซ่อมแซมและเจาะบ่อบาดาลให้กับชาวบ้านในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่มอบให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินการ เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งในขณะนี้ค่ะ การสำรวจรวมไปถึงการซ่อมแซมและเจาะบ่อบาดาลให้กับชาวบ้านในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่มอบให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินการ เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งในขณะนี้ค่ะ โดยนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไปตรวจสถานการณ์ภัยแล้งที่หมู่บ้านกุดกระสู้ ตำบลเก่ากลอย อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้เกิดภาวะฝนทิ้งช่วงกันเป็นเวลานานทำให้มีพื้นที่ภัยแล้งรวม หก อำเภอ ห้าสิบเก้า ตำบล เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ รวมมูลค่าความเสียหายมากกว่า สองร้อย ล้านบาทแล้วค่ะ ด้วยเหตุนี้เองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้สั่งการให้กรมทรัพยากรน้ำเร่งดำเนินการขุดเจาะบ่อบาดาลให้กับเกษตรกรที่ร้องขอให้แล้วเสร็จภายใน เจ็ด วัน พร้อมทั้งให้ทำการขุดเจาะบ่อบาดาลดื่มได้ ที่ผ่านการตรวจสอบจากกรมอนามัย ว่าเป็นน้ำบาดาลที่สะอาดปราศจากเชื้อโรคให้กับหมู่บ้าน และโรงเรียนที่ขาดแคลน และเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้วยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณแหล่งน้ำทั้งแม่น้ำลำคลองแหล่งน้ำใต้ดินแล้วสูบน้ำไปยังพื้นที่ทำการเกษตรของประชาชนโดยมีราษฎรเจ้าของพื้นที่ให้ความร่วมมือนำเครื่องสูบน้ำส่วนตัวมาร่วมสูบน้ำเป็นจำนวนมากและปรากฏว่าสามารถแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้ในระดับหนึ่งทำให้ประชาชนเกิดความพอใจในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในครั้งนี้ค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะ
โครงการแก้มลิงก็คือจะทำ
หนึ่งในพระราชดำริที่สำคัญในการบริหารจัดการ
ข้าง
เพื่อบรรเทาน้ำท่วมนั้น ก็เกิดจากการทรงสังเกตลักษณะการเคี้ยวอาหารของลิง
ลิงอ่ะมันกินกล้วย ให้กล้วยกี่ใบกี่ใบมันกินหมด ใส่ในแก้ม ใส่ไว้ในแก้มให้ตุยแล้วเสร็จแล้วมันค่อยๆกลืน นี่ น้ำที่นี่ลงมาเรา เราให้มันกลืนก่อน ให้มันกลืนน้ำก่อนแล้วก็ไอ้นี่ลงมาน้ำลงมา ให้มันตุยในในแก้มลิง แล้วก็เสร็จแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆกลืนลงไป
แนวพระราชดำริแก้มลิงนี้ใช้ในการช่วยบรรเทาน้ำท่วม โดยวิธีการขุดคลองหรือแอ่งน้ำต่างๆแล้วชักน้ำมารวมเก็บไว้ในแหล่งพักน้ำ ซึ่งเปรียบดังแก้มลิงนั้นก่อน จากนั้นจึงระบายน้ำลงทะเลเมื่อปริมาณน้ำทะเลลดลง เป็นที่ประจักษ์ว่าแนวพระราชดำริช่วยบรรเทาปัญหาน้ำ พัฒนาเกษตรกรรมในพื้นที่ต่างๆของประเทศ ล้วนเกิดขึ้นจากความละเอียดลึกซึ้ง ความเข้าพระราชฤทัยในกลศาสตร์และธรรมชาติวิทยา ทรงเป็นปราชญ์ในศาสตร์แห่งธรรมชาติโดยแท้
ตามติดภัยแล้งกับสอบชในวันนี้จะพาไปดูแนวทางการให้ความช่วยเหลือกับประชาชนในภาคกลางหลังเริ่มประสบปัญหาภัยแล้งกันค่ะ
ค่ะก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะคะว่าจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหลายปีเนี่ยเราไม่เคยประสบปัญหาภัยแล้งนะคะอย่างไรก็ตามทางจังหวัดสิงห์บุรีก็ได้มีการเตรียมการนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งไว้นะคะโดยการเปิดศูนย์เฉพาะกิจไว้ที่สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะคะแล้วก็มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นประปาแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามีการเกิดปัญหาขึ้นมาบ้างอาจจะเป็นการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาสามารถให้การช่วยเหลือตนเองได้นะคะ โดยการที่ใช้รถของเขาเองวิ่งแจกจ่ายน้ำในพื้นที่ค่ะ
ฝากไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทจะต้องวางแผนในการเพาะปลูกพืชหน้าแล้งหลังจากนี้ด้วยนะคะ รู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ